ข้อมูลจริงเท่าบิ๊กเต่าและผู้ใต้บังคับบัญชาบิ๊กเต่าอันนั้น แต่มันมีตัวเลขหลุดออกมาชุดหนึ่งโดยศาสตราจารย์อาวุโส ดรอุทิศศิริวัล2 3 1 2 คือ 2 สมเด็จ 3 คือ 3 พรหม1 คือ 1 ธรรม คือตำแหน่ง และจำนวนคนที่จะโดน
ก็คืออยู่ในวง
มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะที่หลักฐานเอกสารบางอย่างหายไปจากสำนักพุทธอย่างคดีเงินทอนวัดในอดีตพระผู้ใหญ่บางรูปถูกปักปำเอกสารที่เป็นคุณ ต่อพระ ที่ไม่ได้ทอนคือคุณต้องเข้าใจก่อนเงินทอนวัดมันมีพระที่แบบว่าบริสุทธิ์ติดคุกฟรี1 ปี 3 เดือน 2 วัน แล้วก็ ไม่ได้ทอนอะไรเลยแต่ประเด็น
อาจารย์กำลังพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในสำนักพุทธคุณผู้ชมคะสำนักพุทธกับมหาเถรสมาคม ซึ่งก่อนหน้านี้มีคนร้องเรียนเรื่องพระไม่ดีเยอะมากแต่ช่วยกันซุกเอาไว้ใต้พรม เรื่องเงินทอนวัดหลักฐานที่จะช่วยพระที่บริสุทธิ์อยู่ดีๆก็หาย เอกสารรอบนี้ที่ไปอยู่ที่สำนักพุทธ